สบายดีสวัสดีค่ะเอ่อก็คือนะคะเมื่อคลิปที่แล้วเจนก็ได้ไปบริจาคอุปกรณ์กีฬาแล้วก็แจกขนมให้กับน้องๆทางโรงเรียนบ้านดอนทำเงินเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนะคะ ก็ทีนี้พอเจนได้ลงไปทางโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เห็นว่าน้องๆนะคะยังไม่มีห้องน้ำใช้ ซึ่งเจนก็คิดว่าห้องน้ำนะคะเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆสำหรับน้องๆนะคะ ที่จะต้องได้ใช้เพราะว่าถ้าน้องๆปวดหนักปวดเบาก็ต้องได้กลับไปเข้าห้องน้ำที่ที่บ้านของตัวเอง แล้วก็กลับมาเรียนอีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยสะดวกสบายให้กับน้องๆมากนะคะ เพราะว่าจากบ้านกับโรงเรียนมันค่อนข้างที่จะไกลมาก แล้วบางคนนะคะ ก็จะมีแบบว่าบ้านก็จะอยู่ไกลอีก เพราะเพราะเพราะบ้านนะมันจะแบบว่าบ้านกับโรงเรียนไม่ได้ติดกันนะคะ เป็นเป็นอ่าต้องต้องเดินทางมาค่อนข้างที่จะใช้เวลาประมาณสักแบบ ห้าหกนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการเดิน อ่า และเจนก็เลยได้พูดไปในคลิปนะคะว่าจะบริจาคจะเออจะขอบริจาคสมทบในการสร้างห้องน้ำให้กับน้องๆทางโรงเรียนบ้านดอนทำเงินเมืองไซบัวทองแขวงสะหวันนะเขตในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เจนก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะมียอดบริจาคที่เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่ง อ่าพอได้ลงไปนะคะก็มีพี่ๆ ลุงป้าน้าอาในช่อง YouTube Mok Warunphat นะคะ ก็โอนเงินมาแบบ บริจาคกันมา ซึ่งยอดปัจจุบันนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ แต่งบประมาณในการสร้างห้องน้ำในครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นเงินกีบอยู่ที่ หกล้านแปดแสนแปดสิบสามพัน กีบค่ะ และเจนนะคะกับอามอกเป็นตัวแทนของช่อง YouTube Mok Warunphat และก็ทางเพจ Jenny Story นะคะ ก็จะสมทบสร้างห้องน้ำให้กับน้องๆในครั้งนี้นะคะ บริจาคเข้าไปให้ครบ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีพี่ๆแล้วก็มีพี่คนนึงนะคะที่ทักมาทางเพจ Jenny Story นะคะ ทักเจนมาว่าแบบพี่เขาบริจาคมาบริจาคสมทบในครั้งนี้ด้วย และพี่เขาก็ถามเจนว่ามาว่าแบบน้องเจนมีแบบห้องน้ำหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ และเจนก็บอกไปว่ายังไม่มีค่ะอะไรเงี้ย พี่เขาก็เลยแบบว่าออกแบบห้องน้ำให้ ซึ่งแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆ พี่เขาแบบโหใจดีมากๆ พี่เขาบอกว่าให้พี่ออกแบบให้ไหม พี่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบว่าได้ค่ะพี่อะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาก็ออกแบบมาให้แบบว่าเป็นห้องน้ำคือในการสร้างนะคะเจนจะสร้างเป็นสองห้องเจนจะสร้างเป็นสองห้องน้ำคือนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนคือมีสิบเจ็ดคนและครูอาจารย์มีสองท่านนะคะ อ่า แล้วก็พี่เขาก็ได้ทำแบบมาให้เป็นสองห้องน้ำนะเป็นสองห้องค่ะ คือแบบว่าโอ้ยเจนก็ดีใจมากๆเลยทุกคนคือแบบว่าคือทุกคนก็คือแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบ การบริจาคครั้งนี้ก็ได้ยอดแบบเยอะมากๆแบบเจนก็ไม่ได้คาดว่าแบบ ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ยอดที่แบบเยอะขนาดนี้นะคะ เจนแต่ว่าเจนตั้งใจเพื่อแบบ เจนอยากจะ เป็น เป็นสะพานเป็นสื่อกลางในการที่แบบจะช่วยน้องๆ คือเจนอะ ถ้าน้องๆได้ห้องน้ำอะเป็นอะไรที่จำเป็นกับน้องๆมากๆ เจนก็เลยคิดว่าเจนจะทำยังไงนะถึงจะได้แบบถึงจะได้มีแบบจะได้ช่วยน้องๆได้บ้างในการสร้างห้องน้ำในครั้งนี้นะคะ เจนก็ได้พูดไปแต่ว่าลุงป้าน้าอาก็เอ็นดูแล้วก็ เมตตาน้องๆเป็นจำนวนมากเหมือนกันค่ะ ก็คือเจนก็เป็นตัวแทนนะคะในการขอบคุณทางลุงป้าน้าอา แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่บริจาคสมทบมาทางช่อง YouTube Mok Warunphat แล้วก็ทางเพจเจนนี่สตอรี่นะคะ เจนก็ขอขอบคุณขอบพระคุณนะคะ ทางลุงป้าน้าอาด้วยนะคะ ที่แบบบริจาคกันมา ดีใจมากๆ เจนก็ดีใจแล้วก็เจนก็คิดว่าน้องๆ แล้วก็ครูอาจารย์ แล้วก็ พ่อแม่นักเรียนก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่จะได้ห้องน้ำให้กับ น้องๆลูกๆหลานๆของของอ่าตัวเองแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็หนูก็คิดว่าทางบ้านก็อาจจะดีใจมากๆเหมือนกันเหมือนที่หนูแบบหนูก็ไม่คาดคิดแต่หนูก็ดีใจมากๆเลยที่น้องๆจะได้ห้องน้ำแล้วนะคะ สำหรับห้องน้ำนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะก็จะดำเนินการสร้างให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะ สร้างห้องน้ำเสร็จแล้วเพราะเจนจะได้กลับกลับประเทศไทยเพื่อที่จะได้ไปเรียนต่อปีสี่นะคะเพราะว่าเจนตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมนะคะเจนก็ การสร้างห้องน้ำน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สอง สองอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะก็ สองสาม อาทิตย์น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เจนก็จะถ่าย วิดีโอถ่ายภาพนะคะมาให้ลุงป้าน้าอาพี่ๆทุกคนในช่อง YouTube Mok Warunphat แล้วก็ทางเพจ Jenny Story ได้ดูกันนะคะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจนและก็ช่อง YouTube Mok Warunphat แล้วก็ทางเพจ Jenny Story แล้วก็คุณอาด้วยนะคะสบายดีสวัสดีค่ะ